สวัสดีครับ มื้อนี้เตรียมไม้เผาถ่าน สิพาไปเบิ่งหลุมถ่านที่ปรับปรุงสภาพข้างเตาครับ นี่ครับ สองหลุม ตอนแรกสิเป็นหลุมเดียว หลุมข้างหลังนั่น บัดนี้พอมันแห้งปุ๊บก็เลยมาเฮ็ดหลุมข้างหน้าต่อครับนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างล่างครับ ว่ามันสิเป็นแนวใด แข็งแรงบ่ ถามว่าแข็งแรงอยู่ครับนี่ เหยียบรอบก็บ่มีแตกบ่มีหักครับ คันว่าคนเหยียบเด้ คันว่าเอาไม้ลงนี่บ่ทันฮู้ครับนี่ แต่ว่าข้างหน้าบ่ทันเหยียบ เหยียบบ่ทันได้ดอกครับ เพราะว่าบ่ทันถึงอาทิตย์อยู่ แต่ว่าก็วางเรียงแบบบ่มีฮอยไอ้นี่เลยครับนี่ บ่คือตอนแรก ตอนแรกยังขลุขะเหลอยู่ครับ บ่เป็นระเบียบ ฝั่งนี้เป็นระเบียบก็วางเนียนกริบเลย เทิงๆ นี่ก็เอาเกรียงมาปาดเรียบเลย ฝั่งนี้บ่ได้เอาเกรียงปาดนะครับ ก็เอามือลูบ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 เอา อ่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างล่างครับ เดี๋ยวโตนก่อน ไอ้ นี่ ข้างล่างลงมาแล้ว ข้างล่างนี่ครับ นี่ ฮูสองข้างนี่ก็เป็นฮูขนาด 2 นิ้วครับ นี่ ฮูร่วมก็เป็นขนาด 4 นิ้ว นี่ ความกว้างนี่ เดี๋ยวผมวัดให้เบิ่งครับ ตอนนี้ก็วัดเลยครับ เอาความสูงก่อนเนาะ ความสูงตัวนี้อยู่ประมาณ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่ความสูงถึงฮอดปากขอบบ่อเนาะ เมตร 10 เมตร 15 เมตร 14 ครับ เมตร 14 แล้วก็ความกว้างว่านี่ ความกว้างอยู่ประมาณเมตร 10 17 นี่ครับ เมตร 17 นี่ ความยาวก็สุดแผ่นเลย สุดแผ่นเลย เดี๋ยว ลืมความยาว ความยาวครับนี่ ความยาวของแผ่นเหล็ก แต่อันนี้ความยาวของแผ่นเตาครับ อยู่ที่ 2 เมตร 3 เซน เอาแบบว่าบ่แน่นบ่อันนี้ปานใดครับ นี่ 2 เมตร 3 เซน แข็งแรงครับ ปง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  แต่ว่าเวลาเผาเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าเผาแล้วมันสิเป็นแนวใดนี่ อันนี้ส่วนซุมนี่ผมก็สิเอาดินผสมแกลบมาปาดตามฮูฮอยที่มันเป็นฮอยแตกนะครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งฮูข้างหน้าเนาะ ถ่านข้างหน้า ผมลงมาอยู่ตุ้มหน้าแล้วครับนี่ หลุมหน้านี่ดินข้างล่างนี่ยังเป็นหลุมหลุมหลุมอยู่ครับ เพราะว่าบ่ทันแห้งปานใดครับนี่ เพราะว่าผมเอาดินผสมแกลบเทพื้นเลย นี่ฮะ ยังเป็นแผ่นอยู่ เดี๋ยวพอ เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาลูบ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 ให้มันเนียนเข้าไป มาเบิ่งความลึกตัวนี้ครับ ความลึกตัวนี้อยู่ประมาณเมตร เมตร 4 เซนครับ เมตร 4 เซน บ่แม่นเมตร 4 เซนครับ เมตร แบบพอดีปากเลยเนาะ เมตร 8 ครับ เมตร 8 เซนนี่ แล้วก็ความกว้างปากหลุมกับก้นหลุมนี่ 80 เซนครับ ความยาว เดี๋ยวความยาวเบิ่งความยาว ความยาวครับ นี่ครับ ความยาวมาสุดอยู่ที่ 2 เมตร เอาแบบเป๊ะๆ เลย บ่มีนี่ก็ 2 เมตร 3 เซนครับนี่ พอดีแบบว่าบ่ชนอันนี้ครับ 2 เมตร 3 เซน ตัวนี้ก็เป็นฮูลมขนาด 2 นิ้วคือกันครับนี่ ฮูลมฝั่งนี้ครับ นี่ฮูลม 2 นิ้ว ฝั่งนี้ก็ 2 นิ้วครับ แต่ว่าฮูควนครับนี่ แคบแหน่จักหน่อย แต่ว่าฮูออกก็อยู่ประมาณ 2 นิ้วคือกัน 2 นิ้วกัน โอ้ย เบิ่งนี่นะครับ อันเฮ็ดจนเข่าออก โอ้ มีฮอดเข่าบาดนี้ แนวเอาแกลบมาผสมนะครับนี่ มันก็เลยมีเข่ามีหยังพร้อม อัตราส่วนก็แข็งอยู่ครับนี่ ทางเทิงนี่ผมสิเอาเฟืองผสมแกลบไว้มายึดไว้ บ่ให้มันแตก คันว่าสิเอาแกลบอย่างเดียวนะครับ มันก็สิแตกแห้งเลย ก็เลยเอาเฟืองมาผสมกัน โปะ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 ไว้ นี่เอาเฟืองผสมแกลบนะครับ เหยียบแกลบก่อน บาดนี้ก็เอาเฟืองมาเกลี่ยเกลี่ยบางๆ แล้วก็คลุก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  โคเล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  โคเลวนเลย ยังนิ่มอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเอาน้ำมาลูบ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  ปาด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  เพื่อให้มันเนียน ใส่นำกัน ก็สิได้บ่มีฮอยแตกฮอยหยังนะ นี่ฮะ ข้างหน้านี่ก็เป็นของใหม่กับของเก่ามาประสานกัน นี่ อ่ะ เดี๋ยวจั่งใด ถ้าเกิดว่ามีการเผาเตาเผาถ่านอีก ก็จะให้มาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด คันว่าปรับปรุงแล้วเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มีเท่านี้ก่อนเนาะ